ใหญ่กว่าอังกฤษหลายเท่า ผมว่าใหญ่กว่าอังกฤษหลายเท่าประชาชนชาวอินเดียเนี่ย แต่อังกฤษมันมีอาวุธดีไง อังกฤษมันมีอาวุธดีฝรั่งเศสมีอาวุธดีนะครับถ้ามาต่อยกันเนี่ย ทั้งฝรั่งเศสทั้งอังกฤษนะผมว่าสู้ อินเดียไม่ได้สู้มาเลไม่ได้แล้วครับแต่ว่าเขามีอาวุธดี นะครับ เกาหลีเหนือเนี่ย มันประเทศเล็กๆแถมประชาชนยากจนนะครับ ใครยังไม่กล้ากับเกาหลีเหนือเลยเพราะว่าเขามีอาวุธดี ประเทศไทยก็แปลกครับ ประชาชนคนไทยนี่หัวดี นะครับแต่ว่าทางรัฐบาลไม่ส่งเสริมให้ จัดสร้างอาวุธนะครับผมว่า ความรับผิดชอบของกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงกลาโหมเนี่ยให้ชาวบ้านเขา ผลิตอาวุธนะครับ การจะจัดจำหน่ายได้หรือไม่ได้เนี่ยมันอยู่ที่ทางราชการจะอนุญาตไม่อนุญาตอยู่แล้ว แต่ให้เขาใช้หัวคิดใช้มันสมอง นะครับจะผลิตจรวด หรือผลิต นิวเคลียร์แบบเกาหลีเหนือก็ได้แต่ต้องเสริมประชาชนคนไทยเราไม่ได้ไปเปลืองงบของทางราชการ ถ้าผมมีอำนาจผมอนุญาตครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวหลามพกข้าวหลามกล นะครับปืนคอเหมือนกับไอ้มาดามรถถังกับอีกเจ้าหนึ่งที่ อยู่ชลบุรีเดี๋ยวชื่อบริษัทอะไรนะนั่นผลิตรถถังได้นะ ต้องสนับสนุนเอกชนครับ เพราะเขาเอาเงินส่วนตัวเข้าไปวิจัยผลิตมานะครับ ยังผลิตไม่ได้ก็อย่าไปห้ามในการสั่ง ทางรัฐบาลก็อย่าไปตัดงบ ของทหารในการที่จะจัดซื้ออาวุธยุทโธภัณฑ์ ถ้าเราไม่มีอะไรสิ ท่านไปตัดงบตัดงบตัดงบนะครับ ฝรั่งเศสแม่นมาบีบประเทศไทยยึดเอาดินแดนไทยไปนี่มันเอาเรือรบสองลำมาปิด ปากอ่าวไทยเท่านั้นแหละเราไม่มีปัญญาไปสู้มือกับเขาแล้ว นะครับ ต้องคิดว่าการมีอาวุธเข้าไว้เนี่ยแล้วฝึกคนไว้ให้พร้อมเนี่ยคนอื่นเขาจะได้ไม่มาลุกลานเราเราก็ไม่ต้องเสียดินแดนนะครับ แต่คนไม่เคยมีประสบการณ์ก็จะ มองว่าจะซื้อมาทำไม มึงจะแดกงบกันเหรอ โอ้อย่าไปคิดอย่างนั้นครับ เราต้องเตรียมครับต้องเตรียมความพร้อมครับทั้งเครื่องบินรบนะครับ อาวุธยุทโธภัณฑ์นี่ต้องพร้อมเข้าไว้ครับพร้อมแล้วเนี่ย คนอื่นก็ไม่กล้า นะครับ นี่ถ้าเราไม่มีอาวุธยุทโธภัณฑ์อยู่ในมือเราเนี่ยท่านคิดว่าไอ้เขมร